ครับนักสะสมทุกท่านกลับมาพบเจออีกหนึ่งคลิปสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ครับ สมเด็จปกโพพิมพ์พระประธาน พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม ที่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานมีเส้นไหม เส้นรองเรียกเลยนะ เส้นพระทิพย์ว่างั้นเห็นไหม มีเส้นพระทิพย์ ตรงนี้มีไหมเดี๋ยวส่องดูกัน สองเส้นนะสองเส้นอีกเส้นที่สองนี่จะบางๆนิดหนึ่ง มีเส้นพระทิพย์ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงปุ๊บ สีจะดับลงนิดนึงนะครับผม ให้ดูใกล้ๆหน่อยนี่ ผมจะให้เข้ากล้องให้ดู งั้นให้ดูความเก่า ให้ดูเผินๆเนี่ย แหมผ่านตาพลาดเลยนะผมจะบอกให้เนื้อจริงๆเป็นเนื้อนี้นะนี่ เห็นไหม แต่โดน ผมสันนิษฐานว่านั่นเป็นคับว่าน น้ำว่านนะทา เห็นไหมเนื้อจริงจะเป็นนี้เนื้อขาวนะสวยไหมฮะถ้าเป็นเนื้อนี้ไหมนะแจ่มเลยไหม นะ แจ่มเลยแต่นี่แต่คับว่านนะผมสันนิษฐานนะ ปกคลุมแต่สีจะไม่สม่ำเสมอเนี่ยเห็นไหมมันจะขาวไหม กระดำกระด่างอ่ะสีมันจะไม่ ผมเห็นหลายองค์นะพิมพ์นี้นะพิมพ์นี้ จะเป็นสีคล้ายกัน แต่องค์ที่ไม่ได้เคลือบก็มีนะผมเห็นอยู่นะตามคลิปที่เขานำเสนอกันอยู่เห็นอยู่ 2-3 คลิปเห็นไหม ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเนื้อแบบเนี้ยดูจับตัวกันเป็นก้อนเลยไหมเนี่ยหยุยเลยยุบหยุยเดี๋ยวถ้าเข้ากล้องจะชัดเลยนะ นี่ หายากนะจะบอกให้องค์พิมพ์เนี้ยองค์แรกของผมเลยพิมพ์นี้ พิมพ์ใหญ่พระประธานปกโพรปกติก็จะเป็นแบบว่าเป็นเกล็ดโบตูมไหม เป็นพิมพ์เกล็ดโบตูมแล้วก็จะมี ปกโพโพเม็ดหรือโพสายอะไรก็แล้วแต่นะแต่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนพิมพ์ใหญ่ถ้าไม่มีเม็ดโพนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่เลยไหมพิมพ์ใหญ่พระประธานเลยสุโขทัยนะครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธานสุโขทัย รูปร่างจะล่ำสัน นะ ดูวงแขนที่ใช่เลยไหมวงแขนนี่ใช่เลยผมจะดูจากวงแขนเนี่ย เป็นคล้ายๆแก้ววายอ่ะเห็นไหม ผมจะจำตรงนี้แหละ เป็นแก้ววายเห็นไหมอาจจะเป็นลักษณะแก้ววายเห็นไหมแก้ววายเล็กอ่ะ จำตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดูนะครับผมสักครู่เห็นไหมเห็นขาวๆไหม เนี่ย ขาวๆขาวๆไม่ใช่รอยถลอกนะผมส่องดูแล้วเนี่ย ขาวๆเนี่ย ขาวๆไหมเป็นขาวๆไหมเนี่ย นี่ที่หน้าด้วย คือเป็นเพราะความเก่า เขาจะรัดตัวเลยเดี๋ยวผมเข้ากล้องให้ดูเข้ากล้องตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยว อนุญาตปิดแฟลชก่อน เดี๋ยวขออนุญาต ขยับ นี่ เห็นไหมเป็นแว่นออกไปเลยนี่เหมือนกันไม่ใช่ถลอกนะคือแบบหลุดไปเองนะคือแบบรอยรัดตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ว่าทำไมถึงเป็นลักษณะนี้มันเนื้อจับเป็นก้อนเห็นไหมก้อนเล็กๆเห็นไหมเป็นมัดมัดมัดจ้ำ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 เป็นก้อนเล็กๆเนี่ย แล้วเขาแบบเก่าไงเก่า เนี่ยเห็นไหมหลุดไปเป็นแว่นแว่นเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม ชิ้นเนี้ยก็อาจจะหลุดได้เห็นไหมใกล้ๆกันเนี่ยคือเป็นแว่นแว่นออกไปเลยเห็นไหมเป็นความเก่าความรัดตัวไงความแห้งอ่ะแห้งเก่าเนี่ย ไม่ใช่ถลอกนะเขาหลุดไปเองนะเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบชิ้นชิ้นชิ้นออกไปเลยเนี่ย เป็นเพราะกาลเวลาครับผมเนี่ยพระลักษณะเนี้ยคือแบบพระเก่าเนี่ยไหมหลุดออกเป็นแว่นแว่นไม่ใช่ถลอกถลอกก็ต้องเป็นปื้นเป็นแบบเป็นแถบ ออกไปใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ความเก่าไงความเก่าพอเข้ากล้องแล้วเป็นงามไหม เดี๋ยวขยายเข้ากล้อง 80x ให้ดูจะงามกว่านี้อีกบอกให้นี่ไหมดูดิ ดูเม็ดบัวดิเป็นเม็ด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 ลักษณะพระลักษณะนี้ไม่ใช่พระถอด เห็นไหม เม็ดเม็ดดูเส้นซุ้มเส้นซุ้ม รัดตัวมันเป็นรัดตัว แต่ไม่ถึงขนาดแบบว่า เป็นขนาดแบบกลิวไม่ถึงขนาดเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบว่าเป็นซุ้มม้วนอะแต่ก็จะไปความรัดตัวเห็นไหม เป็นพระ เนื้อแกร่ง ว่างั้นแกร่งหนึบ ส่องแล้วหนึบนะ ส่องแล้วหนึบแกร่งทานะน่าจะสันนิษฐานนะทาพวกขับว่านหรือว่าก็น้ำมัน หรือว่าอะไรนะน้ำอ้อยเคี่ยวผมสันนิษฐานนะ เนี่ยเห็นไหมเนื้อเป็นแว่นแว่นแว่นเลยนี่เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดู เดี๋ยวดูด้านหลังนะด้านหลัง นี่ดูเนื้อด้านหลังนี่เห็นไหม จะนิ่งๆนะเหมือนทำมือนิ่งเห็นไหมนี่ ดูดิ เป็นแบบเป็นเม็ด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 เลยไหม งอกงอกงอกนี่มีเม็ดมวลสารไหมเม็ดมวลสาร เป็นผื่นหมดเลยทั้งแถบเลยนี่ เป็นพระหิ้งนะผมสันนิษฐานเป็นพระหิ้งผมได้มาผมก็อย่างนี้แหละได้มาลักษณะนี้เลย มีคราบฝุ่นคราบอะไรจับ ผมมีรอยหลานด้วยรอยลาน ลานนะไม่ได้แตกนะรอยลานนี่ ลาน รอยลานนี่เห็นไหมหลุดเป็นแว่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 นออกไป นี่โดนคราบต่างๆเคลือบอยู่ เห็นไหม ไม่ก็เป็นพวกคราบหมากน้ำหมากอะ แต่เขานิยมเรียกกันเป็นคราบน้ำว่านนะ นี่นะ สองข้างให้ดูนี่ คลิปสั้นนะคลิปสั้น คลิปผมจะไม่ค่อยยาวเนี่ยขอบข้างสวยเลยไหม เป็นขอบข้างเรียบนะ เดี๋ยวจะเข้ากล้อง 80x ให้ดูอีกทีนี่กล้องนี่ 30x นะเห็นไหม ลักษณะ มวลสารดีเป็นอย่างยิ่ง บอกให้นี่กล้องถ้ากล้อง 30x จะไม่เห็นอะไรเห็นไหม พอขยายสูงนี่จะเห็น เยอะขึ้นนะ แต่ที่นี่ขนาด 30x 50x นี่จบเลยไม่เห็นอะไรเลยนะผมจะบอกให้ นี่ขนาด 30x นะ นะนี่เป็นเม็ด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 ข้างเรียบเห็นไหม ข้างเรียบ มีเส้นแบ่งแม่พิมพ์ เป็น พิมพ์บล็อกหินอ่ะเขาเรียกอะไรนะหินลับมีดเนี่ยนะเป็นเส้นแบ่งแม่พิมพ์นะคมๆเลย พระค่อนข้างจะสวยถ้าเป็นแบบบล็อกหินลับมีดนี่บล็อกจะสวยครับผม จะมีความคม นี่มีเดี๋ยวค่อยเข้ากล้องตอนนี้ยังมองไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ มีรูมีอะไรต่างๆนะ มีความแห้งดีนี่มีมวลสารต่างๆที่หดแห้งโอเคผมเข้ากล้องตัวนี้ให้ดู สักครู่ เดี๋ยวให้ดูองค์นี้ก่อน นี่เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องแล้วเปรียบเทียบเนื้อให้ดูนี่องค์นี้เปรียบเทียบเนื้อนะ นี่ความหด เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ พระร้อยปีให้ดู ที่แบบรู้แน่แท้ว่าเป็นพระร้อยปีองค์นี้ยังไม่รู้นะว่ากี่ปีแต่เก่านะเก่า ที่มีความเหมือนกันคือ หดตัวเป็นแว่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 นเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมดูการหดตัวดิ เป็นแว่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 นเนี่ยเห็นไหมหดให้ดูรอยหดนะไม่ได้ให้ดูอย่างอื่นเนี่ยดูด้านหลังด้านหลังชัดไหม ด้านหลังชัดไหม นี่ เห็นไหมดูการหดตัวเนี่ยเป็น ก้อนๆไหมเป็นก้อนๆตรงไหนดี องค์นี้ไม่ชัดองค์นี้ไม่ชัดองค์นี้ชัวร์ องค์นี้มีพศด้วยคือประมาณ12466พอๆกับหลวงพ่อเงินเลย นี่หด เห็นไหมนี่พระร้อยปีองค์นี้พระร้อยปี2466ก็ประมาณนั้นแหละร้อยเศษๆนะดูเม็ดดิ กลิ่วเห็นไหมแบบว่าหดตัวกลิ่วเลยนะ นี่เนื้อจะแบบ เป็นก้อนๆก้อนๆเล็กๆเห็นไหม ต่างคนต่างจับตัวเนี่ยพระร้อยปี ร้อยนิดๆ2466นะถ้าจำผิดจำพลาดอันนี้วัดมฤคทายวันนะครับผม นี่พระร้อยปี นี่แห้งๆอันนี้แห้งเลยอันนี้แก่ เป็นพิบเป็นเนื้อเลยนะ เนื้อน้ำมันองค์นี้เนื้อน้ำมันเนี่ยเนื้อน้ำมันนี่เก่ายากนะ นี่ยังแบบร้อยปียังแบบขนาดนี้เลยเห็นไหม เป็นก้อนๆเดี๋ยวผมใช้เข้ากล้องให้ดูเปรียบเทียบกับองค์นี้ ที่หดเทียบความหดไงเทียบความหดโอเคเลย เปิด คุกคิกนึงนะคุกคิก นี่ ปึ๊บดูเนื้อไปที่ใบหน้าก่อนนะ เห็นไหมนี่ดูเนื้อเห็นชัดหน่อยไหมนะดูดิ เป็นก้อนๆเลยไหมนี่ หลุดเว้าแหว่งออกไป การเวลาไงเนี่ย ดูกล้ามดิกล้ามมันนี่มือใช่ไหม อันนี้ผ้าสังกติพาดมาใช่ไหมล่ะนี่หมดร้อยมาถึง ตรงจักแร้นี่ เห็นไหมผ้าสังกติ ชัดๆเลยไหมเป็นก้อนๆก้อนๆความเก่าในซอกนี้คือไม่โดนเคยโดนสัมผัส จะมีแบบคราบงอกต่างๆนี่ความแท้เนี่ยจะใช้ดูความแท้ได้นะเพราะคราบงอกต่างๆเนี่ย ในพระเก๊จะไม่มีนะการงอกอ่ะบอกให้นี่มีเม็ดสีเขียวนะชัดเจนไหม ทัน พอเจอเม็ดสีเขียวผมจะตีว่าทันตรงแขนเห็นไหมเม็ดสีเขียว มวลสารครบครับองค์นี้ แล้วมวลสารดีเลยผมเข้ากล้องนี่ปั๊บ เข้าตาผมเลย มวลสารใช่เนื้อก็ใช่เพราะงั้น เพียงแต่ตรงเนื้อเนี่ยโดนอาบด้วยน้ำว่านก็เลยแบบ drop ลงไปนิดนึงว่างั้นนี่เป็นมือเห็นไหม เป็นกล้ามให้ดูไหมเป็นกล้ามการแกะพิมพ์เป็นมือเรียวลงมาเล็กลงมา แล้วนี่เป็นการทับซ้อน สมาธิอ่ะเห็นไหมตรงนี้จะหนานิดนึงเป็นการทับซ้อน นี่ มือเล็กมาแล้วก็เป็นกล้ามไหมดูให้ดีจะเป็นกล้ามไหม แกะปานีตอ่ะ มีความปานีต ในการแกะนะ มีคอเล็กน้อยเห็นไหมมีคอเล็กน้อยใบหน้า นี่พระเกศขึ้นมาปุ๊บทะลุซุ้ม ปรับ นี่ความงดงาม นี่ตรงกลางจอมีเม็ดสีเขียวจางๆอยู่เห็นไหม ฝังอยู่ในเนื้อเห็นไหมชัดๆนี่นะ มวลสารดีมากเลยผมบอกแล้วองค์นี้ เข้าตาเนี่ยมีที่หน้ามีเม็ดสีอะไรนะปึ๊บมองไม่ถนัด มีพระกำแพงแล้วก็มีเม็ดดำเม็ดขาว แล้วตรงนี้มีเม็ด มวลสารอะไรสักอย่างออกลมน้ำตาล แต่ว่าโดนปกคลุมไปด้วยคราบปูนคราบแคลไซต์หรือว่าคราบแคลเซียมแล้วแต่จะเรียกนะครับผม เอาเป็นว่าเป็นคราบขาวคลุมรู้กัน มีชายจีวรเห็นไหมนี่ชายจีวรพาดมาเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ปุ๊บค่อยๆเลื่อนมาที่เข่าที่ขานี่ เนื้อจะเป็นเนื้อขาวนะเนื้อจริงๆจะเป็นสีขาวนี่ถ้าเป็นสีขาวนะสวยเลย โดนอาบด้วยคราบว่านปกคลุมผิวนะครับผม ก็เลยดู drop ลงไปนิดนี่พระทิพย์ลอง นี่พระทิพย์ ตั้งๆเลยตั้งๆกลิ่วเลยกลิ่วพระทิพย์กลิ่วเลยอะ กิ่วนี่ดีไม่ดีเนี่ยนี่หลุดไปเลยกิ่วจนหักไปเลยนี่เห็นไหมเก่าจัดอะคือแบบ หักไปเลยเนี่ยเดี๋ยวหมุนให้ดูหมุนให้ดูตรงรอยหัก หายไปไหนละ นี่ พระทิพย์ เนี่ย นี่ กิ่วตรงนี้หักเรื่องปลายหักไปเลยนะ นี่เจอเม็ดเขียวอีกเม็ดหนึ่งมวลสารดีหมดแล้วนี่ครับปูน ครับงอกครบ ผมจะใช้หลักการดูการงอกนี่แหละ การงอกคือการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลานะคือธรรมชาติว่างั้น เห็นไหม การหดตัวก็เช่นกัน คือการเปลี่ยนแปลงของเนื้อจากกาลเวลาเนี่ยดูเป็นก้อนๆก้อนๆเลยไหม นี่เม็ดอะไรไม่รู้นี่ที่ส้มๆอยู่ในซอกเนี่ยน่าจะเป็นอะไรติดอยู่นะ ส้มแป๊ะใช่ อย่างผมเพิ่งเห็นนี่แหละอะไร ส้มๆขนาดนี้น่าจะเป็นอะไรติดอะ ผ่านไป มาเป็นก้อนๆเลยดูง่าย พอเข้ากล้องก็ดูง่าย นี่ไม่ใช่จีวรบางๆนะไม่ใช่จีวรพระทิพย์ นี่หนึ่งพระทิพย์อันนี้มีไหม มีบางๆมีอยู่ซอกเลย ใช่ไหมไม่ใช่นะไม่ใช่ แต่เป็นขีดเป็นขีดจากพิมพ์ นึกว่าพระทิพย์ อันนี้ ฐานสิงห์ อยู่ฐานสิงห์สักหน่อย ดูความแข็งเก่าเลยโอ้เป็นก้อนๆเลยไหมเนี่ย บ่งบอกถึงกาลเวลา นี่ ฐานเขียง ปุ๊บนี่ไปที่นี่เห็นไหมหลุดเป็นแว่นไปเลยนะ ไม่ใช่ถลอกนะ ไม่ใช่ทำตกด้วยนี่คือหลุด ไปเองอ่ะเป็นแว่นออกไปเลยนะ เนี่ยเก่าจัดไงเป็นก้อนๆเนี่ยหลุดไปก้อนนึงเป็นก้อน คานหดตัวหดตัวเนี่ยหลุดเป็นก้อนๆเลยไหม เนี่ย หลุดเป็นก้อนก้อนก้อนเลยนี่ก้อนไปเริ่มเลยหลุดให้เห็นเนื้อในเลยเนื้อขาวเลยเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมอยู่นิ่งๆหน่อย ขออนุญาต โฟกัสนิดนึงเห็นไหมมีมวลสารข้างในเห็นไหม เม็ดดงเม็ดดำเนื้อละเอียด อ่ะ มีความเปลี่ยนแปลง มีแบบว่าแคลเซียม อ่ะบางแบบว่าใสๆอ่ะนะงอกในเนื้อที่แตกออกไป การพิจารณานี่เวลาท่านส่องท่านก็ต้องแบบ วิเคราะห์ไปด้วยนะวิเคราะห์เอ๊ะเกิดจากอะไรนะอะไรเงี้ย อ่ะนี่ผ่านไปแล้วนี่แพ็กเกจ เส้นซุ้มเส้นซุ้ม มีเม็ดดำอ๋อนี่พวก มวลสารที่หดตัวธัญพืชนี่ เอกลักษณ์ของวัดระฆัง มวลสารที่หดตัวบางชิ้นก็หลุดไปเป็นรูเป็นโพรงว่างั้น นี่ที่ตรงซุ้มเนี่ย มวลสารที่หดตัวนี่เห็นไหม สัญลักษณ์ของวัดระฆังนะต้องมีไม่มากก็น้อยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มวลสารที่แบบเหมือนไม่เข้ากันหดอะ หด มีอยู่เป็นมวลสารที่หดตัวหรือว่าเป็นแบบพระที่แตกหัก มาบดผสมตำใส่เข้าไป ว่างานนี่โอ้โหดูยับเยินเลยช่วงนี้ นี่โอ้โหดูดิ ยับยับขอบเดี๋ยวค่อยไปหลังนี่งอกชัดเลยไปขอบหน่อยก่อน ขอบขาวๆนี่จะมองเห็นง่ายเลยไง พอดูข้างหน้าจะมองเห็นยากหน่อยเห็นไหมปุ๊บมันก็จะเจอพวกพระกำแพง เม็ดดำเม็ดอะไรโอ้โหนี่เห็นไหมชัดเลยชัดเลย นี่มวลสารหดตัวเป็นอะไรสักอย่างดำๆเดี๋ยว โฟกัสหน่อย น่าจะเป็นพระกำแพงนะเก่ากับเลย นะน้ำตาลออกน้ำตาลอ่ะ มีสีน้ำตาลเห็นไหม แล้วก็เป็นสีดำๆแบบ น่าเป็นพระกำแพงนะผมสันนิษฐานเห็นไหมดำๆด้วยเนี่ย เก่าไงเก่าไงดำตับ เนี่ยสีน้ำตาลก็มีสีดำก็มีแล้วแต่เดี๋ยวขออนุญาตขยับหน่อยยิ่งส่องผมก็ยิ่งไม่ถนัด ไปต่อครับผม ปึ๊บ ค่อยๆนะค่อยๆ16 นาทีแล้วว่าจะแป๊บเดียวนานแล้วจะเริ่มนานแล้วนี่เห็นไหมมวลสารหดตัว พวกธัญพืชเกิดเป็นโพรง ขอบเรียบเห็นไหม นี่เจอไม่เขียวอีกแล้ว เห็นไหม ขอบเรียบตามลักษณะอะไรที่เซียนบอกว่าถ้าขอบไปเป็นยุบหยุ่ยไม่ดี แต่ตอนเราหัดเล่นมา10 กว่าปีแล้วเขาบอกขอบนี่ต้องเป็นแบบเป็นทางๆยุบยุบหยุ่ยหยุ่ยถึงจะดี พอปัจจุบันนี้ขอบต้องเรียบตึงๆถึงจะดี ผมก็เอาไงแน่นะ เนี่ยขอบตึงๆเห็นว่าถ้าตึงๆอย่างที่คุณพจน์เขาว่ามีอะไรรู้ส้มๆติดอยู่ด้วยเนี่ย อะไรไม่รู้นะผมก็ยังไม่ได้ส่องดูผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ น่าจะเป็น อะไรสักอย่างเลย ส้มๆมาติด นะ ขอบตึงๆเห็นไหมอย่างที่คุณพจน์เขาว่าคุณรัฐประจันทร์อ่ะ ขอบต้องตึงๆนะไม่ใช่แบบเป็น ยุบหยุยยุบหยุย แต่ก่อนเราก็เล่นขอบต้องมีทางต้องมีอะไรถ้ายุบหยุย มีรอยขีดด้วยไหมเนี่ยรอยขีดน่าจะเกิดจากการตัดนะเห็นไหม รอยขีดเดี๋ยว รอยครูดของมวลสารว่างั้น รอยขีดรอยครูด ไม่โฟกัสเลยเนี่ยโอ้รอยแยกรอยแยกรอยยับต่างๆเห็นไหมเห็นรอยแม่พิมพ์หินเห็นไหมเนี่ยไหม บนด้านบนเนี่ยเป็นเส้นเห็นไหม เนี่ยแม่พิมพ์หิน เพราะว่า บางๆไงแล้วก็ตัด เขาจะแกะเข้ามาในหินนิดเดียวนะ เส้นบางๆ ค่อยๆขยับไปมีรูมีโพรง มีเม็ดสีแบบเทาเม็ดอะไรเริ่มเลย เหมือนกรวด โอ้วับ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 เดี๋ยวขอ เกิดจาก ไฟมันไม่แน่น ไฟมันไม่ดี สักครู่ โอเค เปิดปิดใหม่ครับผม แสดงว่าไฟหลวม นี่ อันนี้อยู่ในรูเลย อันนี้เป็น เม็ดเขียวเป็นจะสิริจะขุ่นๆ ดูเป็นแว่นออกไปเลยก็เลยมองเห็น นะ เม็ดเป็นจะสิริจะขุ่นๆถ้าเป็นพวก หยกจะออกใสๆเลยจะรู้เลยเป็นใสๆ ใช้ 10x นี่จบเลยนะ ไม่เห็นเลยนะผมจะบอกให้ ทางที่ดีเปลี่ยนกล้องนะอย่างน้อยต้อง30นะมีขายนะ Lazada ราคาไม่แพง ไม่ได้โปรโมทให้นะ เปลี่ยนกล้องปั๊บดูเป็นเลยฉันเชื่อผมว่างั้นเชื่อผม ไม่เชื่อก็ตามใจใช้ 10x ไป แล้วแต่ถนัดนะ คนเก่งแล้วก็ไม่ต้อง เขาดูแบบผิวๆเขาก็รู้แล้วว่าใช่ ไอเราก็ไม่ใช่คนชำนาญเราต้องแบบมีกระบี่ที่ใหญ่หน่อยว่างั้นขยายดีหน่อยอ่ะ โอเคนะเรียบร้อยแล้วนะอ่ะด้านล่างยัง ด้านล่างน่าจะแล้วนะน่าจะดูแล้ว ด้านหลังนะด้านหลัง ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เนื้อขาวเห็นไหมเนื้อจริงจะเนื้อขาว พอส่องแล้วเป็นขาวเป็นแบบจุดๆเลยไหมงอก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 เนี่ยโอ้โหสวย เห็นไหม20 นาทีแล้วผมไปไวเลยนะผมไม่อยากให้ยาว เนี่ยอย่างนี้แหละลักษณะหลังเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบนี้ดู โอเคนะเอาแค่นี้นะเอาแค่นี้นะเอาดูรอยยุบหยุยให้ดู การพิจารณาเลย จุดนี้คือจุดพิจารณาความเก่าเลยสำหรับผมนะ นี่เห็นไหม เนี่ยรอยแบบว่า รอยจับตัวกันเป็นก้อนๆอ่ะ เห็นไหม ตรงไหนดีที่มัน ลงไป เนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนเห็นไหมจุดพิจารณาสำหรับผมเนี่ย จุดพิจารณาเลยนะเนี่ยของผมอ่ะ จับตัวกันเป็นก้อนก้อนก้อนพอได้เวลาพระ100 ปีอ่ะ จะเป็นแบบ เนี่ยเป็นก้อน นะเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะจำนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์นึงนี่ นี่ จุดพิจารณา เห็นไหมที่พื้นผิวดิองค์นี้100 ปีพอดีนะ2466เห็นไหมแยกตัวเป็นก้อนๆเลยไหม นี่คือจุดพิจารณาเลยนะของผมอะ แล้วก็ดูความงอก เห็นไหมมีความงอกของพื้นผิวไหม นี่แหละนี่แหละพระแท้พระเก่าอ่ะ นี่แหละพระเก่า นี่ผมจะใช้จุดเนี้ยดูเลยนะ ถ้าเนื้อจับตัวกันเป็นก้อนๆเนี่ยท่านหยิบได้เลยจีบได้เลย นี่ให้ดูองค์นี้ทีหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่จุดพิจารณาเนี่ยของผมเลยมีงอกเห็นไหมพื้นผิวอะ ตะปุ่มตะป่ำเหมือนผดเหมือนผื่นอะแล้วก็มีจับตัวกันเป็นก้อนๆเห็นไหม นี่โอ้โหจนหลุดเป็นอันนี้หลุดกันมันหลุดไปเลยเป็นแว่นๆเลยเนี่ยดูดิ หลุดเป็นแว่นแสดงว่าเก่ากับองค์เมื่อกี้ นะเราก็เปรียบเทียบได้เรามีตัวอย่างแล้วนี่ อันนั้นร้อยปีนิดๆอันนี้หลุดไปเลยหลุดไปเลยแสดงว่าเก่ากว่า นะ โอเคนะเอาพอท้วมๆขออนุญาต เอากล้องออกเปิดแป๊บนิดนึง ผ่านหูผ่านตาครับองค์นี้ จนตกมาถึงผมเนี่ยดูอย่างเงี้ย ธรรมดาเห็นไหม ถ้าพิจารณาดีๆแล้วดูขอบดิ พอพิจารณาดีๆแล้วเฮ้ย เก่า โอ้ตกมาถึงผมไงถ้าดูอย่างเงี้ยธรรมดาเลยเห็นไหม คนไม่รู้อ่ะ ต้องตาท่านต้องละเอียดหน่อยนะผมจะบอกให้พระองค์นี้อยู่ในพระกองเลยนะผมจะบอกให้ ผมซื้อมาไม่ถึง100ผมจะบอกให้อยู่ในพระกองจริงๆเลยแบบกองแบบ ไม่ใช่กองใส่กล่องทัพเปอร์แวร์นะกองใส่กล่องกระดาษอะ อยู่ในกล่องกระดาษนะเราก็เลือกยากด้วยก็กองค่อนข้างจะหนา ผมเขี่ยทีละองค์เลยเขี่ยเขี่ยเขี่ยทีละองค์แบบองค์ไหนที่ดูแล้วผมก็จะไว้ข้างๆข้างๆข้างๆ จนเจอองค์นี้ผมส่องเสร็จผมกำไว้ก่อน พอเลือกได้ 2-3 องค์แล้วผมก็มาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งคัดออกจนเหลือองค์เนี้ย ไง หายากนะ พอเราได้เสร็จปั๊บเราก็ดูพิมพ์ปุ๊บ อุ้ย พิมพ์พระประธานปกโพด้วยพิมพ์นี้ผมยังไม่มีไง ผมก็จัดเลยจัดกลับบ้านเลย แล้วก็มาส่องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเจอมุดเมนสารเขียวๆโอ้โหดีใจแล้ว โอเคครับผมสั้นๆสั้นๆ23 นาที ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม EP นี้ก็เป็น EP ที่2ของผมแล้วครับผม เริ่มมีเพื่อนฝูงทักมาบอกทำไปกี่คลิปแล้วก็ตอบเขาไม่ได้ผมก็เลยต้องใส่ EP เข้าไปด้วย จะได้รู้เวลาเขาถามจะได้รู้ว่าทำไปกี่คลิปผมก็เริ่มในเดือนกันยาเลยนะ คลิปนี้น่าจะเป็น EP ที่2แหละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับผม นี่ถ้ามีเส้นขอบลืมบอก ตัดมีขอบตัดเกินเยอะ นะตรงนี้ผมไม่ยี่ละตรงนี้ไม่ยี่ละโอเคใช้ได้ขอบคุณครับ